หนึ่งในทฤษฎีที่น่าติดตามมากนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ XAI วันนี้หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งนะครับ ก็มาเจาะในเรื่องของเหรียญ XAI ด้วยกันนะครับ เนื่องจากตอนนี้จักรวาลเหรียญมันเริ่มเยอะละ คุณเห็นอย่างโซลาโหเหรียญเล็กเหรียญน้อยออกมานะครับ แต่เหรียญหลักๆของเขาก็จะมี Bonk มีโซนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเหรียญพวกฮีเลียม ฮีเลียมโมบายนะครับ ก็จะเป็นโปรเจกต์ย่อยออกมาต่างๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ เอ ไอ นะครับ อ่ะ เอ่อ ของ Solana ก็จะมีของเขานะครับ อย่าง บี เอ็น บี ก็จะมีนะนะครับ คล้ายๆกันเลยคือมีทั้งเหรียญ เหรียญที่เป็นเหรียญพวก เอ ไอ นะครับ พวกเกม พวกไซเบอร์อย่างเงี้ยนะครับ เหรียญ อ่า บี เอ็น บี ก็จะมีเหรียญ DeFi ก็จะเป็นเหรียญ บี เอ็น บี ใช่ไหม นั้น ฉะนั้นเราก็มีเหรียญเลือก Arkham อย่างเงี้ยนะครับ เป็น เอ ไอ ของ บี เอ็น บี นะครับ ก็จะมี เอ ไอ ที่แตกต่างกันนะครับ เราก็ทำงานออกมาก็เป็นจักรวาลของเหรียญนะครับ วันนี้เรามาพูดถึง XAI นะครับ XAI เนี่ย ในเมื่อ ARBITRUM เนี่ยนะครับ เป็น เป็นเหรียญหนึ่งนะครับ ที่เป็น layer ที่สองของ Ethereum นะครับ ก็ layer ที่สองของ Ethereum อ่ะ มันก็จะมีหลายเหรียญนะครับ อย่างเช่น ARBITRUM นะครับ แล้วก็ตัวของ อ่า โอ พี นะครับ แล้วก็ Polygon Shiba เนาะนะครับ ก็จะมี layer ที่สอง รวมถึงมีเรื่องของ WorldCoin ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วน เอ ไอ ของ Ethereum ยังไม่รู้นะว่า เอ ไอ ของไอ้ WorldCoin เนี่ย มันจะฝ่า limit ไปถึงไหนนะครับ รวมถึงจะมี เอ ไอ ของ Ethereum ตัวอื่นๆไหมที่เป็นเครือข่ายของ Ethereum โดยตรง อันนี้เราก็ต้องมาติดตามนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือตอนนี้ไอเหรียญ Arbi Inu เนี่ยนะครับ มันได้หายออกไปจากสารระบบแล้วนะครับ คือทั้งเปลี่ยนทีมงานใหม่ทั้งหรืออะไรใหม่หมดเลยนะครับ มันก็ยากแล้วนะครับ รวมถึงทำเป็น วี สอง ด้วยนะครับ คือเปลี่ยนเป็นอุปทานเป็นหมื่นล้านนะครับ เพิ่มอุปทานขึ้นนะ เพราะตอนแรกคือทำอุปทานน้อยเกินไปนะครับ แล้วมันก็ไม่ค่อยมีแรงเทรดนะครับ ฉะนั้นบทเรียนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสอง เนี่ยทำให้เราเห็นนะครับว่าไอเหรียญอะไรที่มันกาวๆมากนะครับ แล้วก็ไม่มีแรงเทรดอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ แล้วก็เหรียญที่อยู่ในเครือของ อาร์ บี Inu เนี่ยนะครับ หรือ อาร์ บี เนี่ยนะครับ ARBITRUM เนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายเหรียญที่เป็นเหรียญโซนของเหรียญมีมที่เราต้องมาแกะกันนะครับ ฉะนั้นวันนี้เมื่อ อาร์ บี Inu มันออกไปแล้วนะครับ มันจะมีอยู่อีกหนึ่งเหรียญที่ยังอยู่ยงคงกระพันอยู่ และมีแนวโน้มที่จะมีแรงเทรดที่ดีนะครับ แต่เสียดายคืออุปทานมันเยอะมากๆ นั่นก็คือเหรียญ เอ ไอ นะครับ อันนี้คือ ARBDOGEAI นะครับ หรือ Doge AI จะเรียกยังไงก็ได้นะครับ เป็นเหรียญที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ กาวเรื่องของ เอ ไอ นะครับ แต่ว่าโปรเจกต์ที่ออกมาตอนนี้เป็นแค่ เด็ก นะครับ จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดจะกาว เอ ไอ ทำยากนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญมีมที่มีอุปทานเยอะๆ คือต้องมาลงไอ้เรื่องของ เด็ก หรือพวก อ่า DeFi อ่ะนะครับ อันนี้จะง่ายกว่า นะครับ แต่ว่าเอาแหละ อาร์ บี ARBDOGEAI ก็จะเป็นเหรียญที่กาวตาม ตามกระแสของ เอ ไอ นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ ARBITRUM เราก็เห็นแล้ว ว่าจักรวาลของเหรียญเนี่ย มันมีคร่าวๆก็คือ ARBITRUM นะครับ แล้วก็ XAI แล้วก็ตัวของ อ่า ARBDOGEAI ที่น่าจะเป็นตัวหลักนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันเข้ากระดานเยอะ แล้วก็ดูมีเม็ดเงินที่สุดนะครับ ในบรรดาเหรียญมีมส่วน เอ อาร์ ไอ เหรียญ ARBITRUM ที่เป็นเครือข่ายที่เป็นเหรียญมีมตัวอื่นเนี่ย ผมขอไม่การันตีแล้วกันนะครับ ขอตัวเนี้ย ผมว่า โอเคแล้วโอ โอเคที่สุดแล้วนะครับ ก็เป็นเหรียญหนึ่งนะครับ ที่อุปทานเนี่ยน่าจะเท่าๆกับ Baby Doge เลยนะครับ ก็คล้ายๆกับตัวของ บี เอ็น บี ที่มีลูกแท้ๆหนึ่งตัวคือ Baby Doge นั่นแหละ นะครับ ฉะนั้น ส่วนตัวนะผมว่า เหรียญ ARBDOGE อ่ะ พัฒนาโปรเจกต์ไปอีกสักนิดหน่อยนะครับ ผมว่าในช่วง Halving ครั้งนี้ หลัง Halving ในปี สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้ น่าจะวิ่งดีแบบเดียวกับ Baby Doge คือตอนนี้อยู่ ศูนย์ สิบ ตัว สิบเอ็ด ตัวหรือ เก้า ตัวใช่ไหม ถ้าอีกหน่อยเนี่ยนะครับ อ่า หลัง Halving เนี่ย น่าจะไปถึงประมาณ ศูนย์ แปด ตัว นะครับ คือน่าจะมี อ่า ชิง Market Cap อะไรได้เท่ากับ Baby Doge เนี่ย เราก็ต้องว่ากันว่าทำได้ขนาดนั้นหรือเปล่า นะครับ ก็ต้องมีแรงเทรดมากพอสมควรนะ นะครับ ฉะนั้นเหรียญในกลุ่มของ XAI ก็น่าสนใจตรงนี้แหละนะครับ ว่ามันจะกล่าวตาม XAI หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันก็จะมีโปรเจกต์ที่น่าจะทำออกมาได้ร่วมกันนะ ในเมื่อมันเป็นเครือข่ายของ เอ อาร์ บี ด้วยนะครับ แล้วก็มีข่าวกับเกี่ยวกับ ELON MUSK ทั้งสองเหรียญ XAI ก็จะเป็นข่าวของ เป็นเหรียญของ ELON MUSK นะครับ แกก็จะทำเรื่องของเกมนะครับ แล้วตัวของ เอ อาร์ บี ก็ จะทำเรื่องของเหรียญมีมนะครับ ก็คล้ายๆกับ Bonk กับตัวของโซนะครับ น่าจะคล้ายๆกัน นะครับ อ่า นะครับ น่าจะออกมาเป็นอย่างนั้น นะครับ รวมถึงมีการเชื่อมกับ ARBITRUM นะครับ ก็จะเป็น เอ ไอ เพื่อตัวของบล็อกเชนโดยเฉพาะ ดังนั้น ก็ต้องจับตาดูค่ายรองแบบนี้นะครับ ว่าพอออกมาเนี่ย มัน อ่ามันจะราคาไปได้ไกลไหมนะครับ เพราะข้อเสียของ ARBITRUM อุปทานมันเยอะ นะครับ แล้วมันเป็นอุปทานที่มาจากการแจก AirDrop นะครับ ฉะนั้น ARBITRUM เป็นเครือข่ายรองมากๆ ต้องมานั่งลุ้นด้วยกันว่าโปรเจกต์รองๆเนี้ยเขาจะชิงไปเวไหน นะครับ แล้วก็จะทำยังไงให้ ราคาเนี่ยมันพอที่จะไปสู้กับเหรียญ เหรียญพวกอันดับสามได้อย่าง โอ พี นะครับ Polygon อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูด้วยกันเนาะ ฉะนั้นในข้อมูลโดยทั่วไปก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็มีกลุ่มนะครับ ก็คือ อาร์ บี Inno นะนะครับ จริงๆ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกลุ่ม กลุ่มของ อ่า ARBDOGEAI นะครับ หรือ Meme ARBITRUM อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะว่ากันนะ ฉะนั้นในวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ ลองศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วกันนะครับ เรามีกลุ่ม ที่เข้าไปแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ หนึ่งเรื่องเล่า หนึ่งความมั่งคั่ง ก็จะทำให้การลงทุนของคุณ go to the moon และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้